เอาแกกลับมาเนี่ยก็เพื่อให้มาทำงานทำการเลิกทำตัวไร้สาระแล้วก็เลิกถลุงเงินฉันเล่นไปวันๆได้แล้ว
ฉันให้เวลาเธอสามวัน แล้วก็รีบย้ายออกไปได้แล้ว
แม่ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะก็เพราะว่าฉันอยากให้แกเลิกกับมันฉันไม่ต้องการให้ใครมาว่าฉันได้ว่าฉันเลี้ยงลูกแล้ววิปริตผิดเพศ
พบกันในวัน ในวันที่ฟ้านั้นเห็นใจเราเหลือแค่เราสองที่มองตากัน เธอคือคนนั้นที่ฉันตามหา อยากขอ ท่ามกลางหมู่ดาว ให้มีแค่เราสองคนและลืมทุกๆอย่างและเก็บวินาทีนี้ไว้ อยากขอ แค่เพียงสบตา แค่ชั่ววินาทีอยากใช้หัวใจบันทึกเรื่องราวและฝ่าไปด้วยกัน ในวันที่เธอต้องการให้มองขึ้นไปบนฟ้า มองขึ้นไปบนฟ้า